วันนี้ตื่นเช้าขึ้นเครื่องมายังจำไม่ได้เลยว่าตัวเองอาบน้ำหรือแปรงฟันมาหรือยัง
กูเงิน
หยิบรองเท้ามาที่จริงมีรองเท้าคู่สีขาวอีก
มันเอามาคนละข้างมันเอามาได้ยังไงผม โทรเมื่อเช้า ฮัลโหลไป มึงตื่นไปนี่ เอ้ยไอ้แม่เก็บของอาบน้ำเลย แล้วผ่านไปอีกสองวินาทีผมก็มันตื่นหรือยังวะผมก็ถามอีกครั้งหนึ่งไปมึงตื่นหรือยังนี่ เนี่ยยังไม่อาบน้ำกำลังอาบน้ำ อะไรของมันวะ แล้วก็เก็บของผมก็เก็บของเลยผมก็เอาขยะไปถิ่มจนแล้วผมเนี่ยกลับไปหอดปั๊บก็ขนของออกมา ผลปรากฏว่าพี่น้อง ไปวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหนไม่รู้มันขนแต่รองเท้าออกมาแล้วมันก็เตรียมอะไรไม่รู้ บอกแล้วว่าจะออกกำลังกายเมื่อวานออกกำลังกายเนี่ย
ออกกำลังกายดึกไปหน่อยครับผม
อย่างหนักเลย โอ้ยกอย่างเดียวยกอย่างเดียว
ยกดัมเบลอย่างเดียวเลย
ยกเบียร์ แล้วขึ้นมาทั้งเครื่องบินครับพี่น้อง เพราะปากก็ผมเพราะคำแล้วมีพี่ FC คนหนึ่งน่ารักมาก ขึ้นเครื่องมาครับ ขึ้นเครื่องมานั่งข้างๆโดยนุกอ่ะได้บัตรนั่งติดกระจก
ติด
พี่เขาจะนั่งกลาง
หน้าต่าง
ติดหน้าต่าง นุกอ่ะนุกเล่นติดหน้าต่างใช่ไหมจินตนาการนะจินตนาการนุกนั่งติดหน้าต่าง
ครับผม
ปายจะนั่งริมคนเดินพี่เขาจะนั่งกลางพี่เขามาถึงก่อนเขาไปนั่งตรงกระจกเลยเนี่ย เอ้า เอ้ย เราบอกเล่าอ่ะนะเฮ้ยนุกไปเขาเรียกเอ้ยเจ้านางใสครับเนี่ยอ๋อพอดีเอ้ยมาก่อนเอ้ยเล่นนางยี่มองกระจก ผมก็ไปก็เลยหันมาหนากัน เอานั่งกันนั่ง ก็เลยนั่งไปนั่งมาครับพี่น้องมันหลับครับ เครื่องมาท่านคืนอีหยังเขา ฮะ อะไร กลุ่มนี้คนหนึ่งที่ไปเยี่ยวเมื่อกี้ผมจำได้ พี่คนหัวทองนี่แหละ แต่ว่าแมนเจ้าผู้ถอดส่งเดี๋ยวนะกูเดี๋ยวมาก่อนกูจำได้เบิร์ดว่างั้น
ใส่เสื้อสีรุ้ง
ผู้นี้ผู้หนึ่งครับนี่ครับ เสือทอง อ่ะถึงนี้ละ ไปนอนหลับครับพี่คนนั้น เอ้ย เอ้ยเขินเอ้ยเอ้ยนอนมาหลับ เอ้ยเขินเอ้ยนอนมาหลับดอกในนางก็นักร้องดารา ในใจ เอ้ยรับเถอะเอ้ยเขาก็อยากนอนด้วยกัน ผมก็อยากนอนทีนี้ตั้งแต่ขึ้นขอนแก่นมา บินมาเรื่อยๆพี่แกพูดไม่หยุดเลยนะแกหยุดอยู่ช่วงเดียว เดี๋ยวถึงเดี๋ยวโตนแล้วอยากแล้วช็อก เครื่องบินตกหลุมอากาศครับ
อ่ะเครื่องบินตกหลุมอากาศแล้วพี่เขาทำท่ายังไง
สมมติคุณเป็นผมนะเขาก็นั่งเฮ้ยนุก
อ่ะ
ไปหนึ่ง นี่มาคักเจออยู่บ้านไหนเครื่องบินตกหลุมอากาศปั๊บไม่พูดไม่จาเลยนะหันไป อย่างนี้เลย ทีนี้ เรื่องครับผมเป็นคนมักซ่อมคนนะผมกำลังทำทานเหรียญโทรศัพท์เดี๋ยวเบิ่ง อุ้ยเอ่ยตายซะเนาะตายซะเนาะช็อกช็อกช็อก ห้าครับ
แล้วคราวนี้พอเครื่องบินลงปุ๊บถึงกรุงเทพมหานครปุ๊บ
ครับ
แล้วคราวนี้ปายก็ตื่นปั๊บพี่เขาทักทายปายเลยอันดับแรก
เขาตอบเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวอันก่อนตอนยังไม่ตื่นตอนก่อนลงเขาบอก สกิด อันนกเดี๋ยวก่อนลงเอ่ยบอกให้เอ่ยเอ่ยอยากจับมือ มันก็ขัดมือมันเนี่ย ขัดมือเขาเลยนะเนี่ย เอ่ยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศนอกโอ้ยมือหยาบหยาบ แกก็นั่งเฮ้ยผมไม่ได้พูดกับแกนะแกก็นั่ง ลงเครื่องไอ้ตัวนี้ตื่น ยังตื่นไม่สนิทหรอกตื่นลืมตาแล้วมันก็หลับอีก แกก็คิดว่ามันตื่นมันใส่แว่นไง ผมนั่งอยู่ตรงกลางผมเป็นคนกลางเขาเนี่ยปั๊บ ปอย
เรียกผมปอยอะ
ปอย เอ้ยจับมือนะปอย
แล้วผม
ปอย
ด้วยความที่สลืมสลือใคร
ไป ปอยเอ้ยจับมือนะปอย เอ้ยมักกักปอยทีนี้ผมเลยโทรหาพี่ป๊อปมาหอดตอนไหนนี่ไอ้ป๊อป คอยก็ไปสิลงเครื่องก่อนได้นี่เพิ่นได้ยินเอ้ยเอ้ยเอิ้นผิด ไปไปโอ้ยไปไป ผม เฮฮามาตั้งแต่ ทั้งวันวันนี้ และพี่คนนี้เขาก็ได้เดินจากไป ลากกระเป๋าสีเหลืองสีฟ้าก็
สีเทา
สีเทา